โอ้ พลทหารบิวครับ ไหนเราจะไปถาม พลทหารหน่อย จะไปทหารวันไหนเนี่ย บิว สวัสดีครับพลทหารครับ ไปประจำการวันไหนนี่
30 ตุลา
ฮะ
30 ตุลาให้ไปอำเภอก่อน
นั่งด้วยได้ไหมนี่โอ้ยแอร์เย็นใช่ปะ
ได้
มีเด็กไหมนี่
ไม่มี
นั่งด้วยได้ไหมนี่
ได้
อ๋อเดี๋ยวจะไปกับพลทหารนะ พลทหารบิวครับ โอ้รถเขาเย็นจังเลย30 ตุลา
ไปอำเภอ
ไปที่ไหนนี่
นี่ตรง ข้างโรงเรียนเลยโรงเรียนไปนิดหนึ่ง
มาเล่น เล่นในโทรศัพท์
เอา ว่างๆเอา
โอ้ทำไมได้ใบแดงวะ
นั่นแหละทำไมได้ไปเองวะ
<laughs> โอ้โห
ไปทำตั้งเยอะไม่ดูเลย
เออไม่โดนนะ โดนใครบ้าง ไอ้ทัด
โดนไอ้ทักกับนี่แหละสองคน
สองคน นี่ครับความหวังของหมู่บ้านนะ ทหารบิวครับ
เรียบร้อยเลยเต็มลำ
โอ้ ย เต็มลำเลยครับ ฉลองแล้วเหรอ
จะลอง
<laughs> ฉลองใบแดงแล้วนะ
โอ้ว่ะ
นี่ครับโอ้เหลือเวลาขับรถอีกกี่เดือนนี่
2-3 เดือน
อีก 2-3 เดือนนะให้เวลาทำใจก่อน
นั่นแหละ
โอ้แอร์เย็นมากเลยคันนี้แอร์เย็นมาก อันนี้รถใครนี่
รถช่วยฤทธิ์
หึ
ช่วยฤทธิ์
ช่วยฤทธิ์ช่วยฤทธิ์ผู้ช่วยฤทธิ์
บ้าน โรงเรียน
วิ่งกี่คันนี่ คันนี้
คัน
ฮะ
7 คัน
6-7 คัน
แนะนำเหมือนกัน
มากี่วันละ
เมื่อวานฝนตกกับบ้านเพิ่งมาวันนี้เลย
เมื่อวานก็ไม่ได้วิ่ง
ฝนตก
ใหญ่มากเลย หัวใหญ่มากเลยนะ อะไรนี่ แตกครับกระจกแตก ไปโดนอะไรเองขับโดนเนี่ย
ไม่รู้นี่มันขับไป2 วันเองนี่หว่า
อ๋อเพิ่งมาขับคันนี้ได้2 วัน
ลูกชายไปทำงานอยู่โคราชนะเราไม่มีคนขั้บ
โอ แล้วไม่ได้ขับแมคโคร
ขับตอนกลางคืน
อ๋อเอ้า เองขับแมคโครตอนคืน
ขับปู ทีเดียว 4 ชั่วโมง
อ๋อมีเอ้าทำตอนคืนขับอะไรดึง slope นะ
โยนดินออกข้างๆ
อ๋อใช่ไหม ทำถึงกี่ทุ่ม
3-4 ทุ่ม
3-4 ทุ่มแล้วก็นอน โอ้โหนี่ครับขยันมากเลยนะพลทหารนะ อันนี้ถ้าทำตอนคืนนี้เขาให้เป็นยังไงให้เป็นชั่วโมง
แล้วแต่ทำเองจะให้
นะแต่ถ้าแกจะให้ นี่เป็นงานหลวงมั้
งานหลวง
งานหลวง เอาดินไปเทในหมู่บ้านหรือไปเทไหน
เทในหมู่บ้านนี่แหละ
ใช่ไหม
เทขายได้เขาให้ขาย
อ๋อเขาให้เอาออกขายด้วย
นั่นแหละ
โอ้ดีมาก เขาให้ขุดลึกลึกลงไปอีกกี่เมตร
ไม่รู้น่าจะแค่นี้แล้วมั้ง
แค่นี้นะ
แต่ฝั่งนู้นมันสูงนี่ฝั่ง
ใช่ไหม
นั่นแหละ
วันนี้มันจะมาอีกแล้วนะผู้รับเหมารายใหญ่
อืม
โอ้โห มีแต่ไปวิ่งไกลๆครับทีมงานนี้ ไม่เคยอยู่แถวบ้านสักทีหรอกใช่ไหม มีแต่ <laughs> ไปไกลๆนะ เสียดายเลยครับติดทหาร ติด <laughs> เบลติดทหารนะ โอ้ย
ตลก
ทำ
ตลกกับพระอะไรแม่งลงกระถางอย่างคือ
<laughs> พระยังหน้าหงายน่ะ
เราเดี๋ยวพระร่วง
พระร่วงพระร่วงพระยังร่วงครับ เบลเห็นก็ร่วงเหมือนกันนะรู้สึกยังไงมันกระเด็นเข้ามือไหม
อืม
ไม่กระเด็นใช่ไหม
ไม่
อันนี้เขาบอกว่าถ้าใบแดงมันจะกระเด็นเข้ามือไหม
ไม่นะจับไปนั่นแหละ
ใช่ไหม คนไหม
เออไม่ให้คนเลยจับไปก็เอาเลย
จับเลยใช่ไหม
นั่นเลยก็ได้เลย
ได้เลย เบล
เป็นลางแล้วใส่เสื้อไปสมอเต็มเสื้อเลย
สมออะไร
สมอเรือเนาะ
ใช่ไหม ทหารเรือผัดซอง ทหารเรือผัดซอง
มีแค่สองใบเองนะทหารเรือเลยว้า
อ๋อ เหรอทหารเรือด้วยครับเนี่ย
สบายเลย
เรียนนั่นเหมือนกันใส่ชื่อเสื้ออะไรนะจู่โจม
บาสนะ
ไอ้บาส <laughs> โดนทหารอีก
โดน
ใคร จำไว้นะอย่าใส่กางเกงทหารกับเสื้อทหารไว้นะพี่น้อง โดนเยอะ ติดมาหลายคนแล้ว มันเป็นราง โอ้ตรงนี้กี่เที่ยวนี่เบล
เพราะว่า 150
100 เที่ยว ฮะ150
ยังนืดอะ
ใช่ไหม
มีกระทะติมเลยวะ
เทยากไหมนี่ลำบากไหมฮะ
ยาก
โคตรยากเลย เอ็งมาเทนี่ตลอดใช่ไหม เดี๋ยวจะลงไปถ่าย เดี๋ยวขอลงก่อน ขอลงแป๊บนึง ไป ไปแล้วครับพลทหารเบลนะ โอ้โหทางนี้หนืดมาก มันจะหนืดนะพี่น้อง <coughs> เนี่ยเรามาดูหน้างานกันครับว่าลำบากขนาดไหน โอ้ถ้าตกลงมานี่ แบบนี้นี่เทยากนะพี่น้อง มันจะ ลื่นนะเหมือนจะถอยไม่ถึงแต่มันไม่จมหรอกครับแต่มันจะลื่นนะ ดินเหนียวครับ เหมือนจะลื่น ให้รถไถดันกันครับ โอ้ M85 ครับ เนี่ยรถไถคันใหญ่เลย ใหญ่มากนะพี่น้อง โอ้คันโยกนี่เท่มาก มีหลายอันเลยคันโยกนี่ โอ้ฝนมาแล้วครับทุกคน ฝนมาแล้วนะ ฝนเริ่มมาแล้วครับ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว พลทหาร โอ้ โอ้ ถอยไม่ถึงครับโอ้ เนี่ย หมดเลย หมดแล้วจบแล้ว จบแล้วเทได้แค่นี้ครับทุกคน ถอยไม่ถึงครับ ถอยไม่ถึงนะพี่น้อง โอ้ ลำบากครับหน้าฝนต้องอาศัยรถไถนะ ต้องเทครึ่งหนึ่งก่อน เอา <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะโอ้ฝนมาแล้วครับ จะวิ่งได้ไหมเนี่ยฝนมาแล้วครับ ลำบากครับวิ่งงานหน้าฝน นี่ครับ อ้าวยาวๆยาวๆ โอ้ ถึงไหมเบลเอ้ย <laughs> ไม่ถึง ลำบากก็ไถนะแบบนี้ เอา ไปเลยโอ้โหสุดแค่นั้นครับ สุดแล้วครับทุกคน ไม่ไหวครับ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอาใหม่ปะ เอา ไอ้อู้คันนี้คันแรงครับคันแรง ไปแล้วนะพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้ สุดแล้ว <laughs> แต่ละคัน โอ้ เนี่ยฝนมาแล้วนะพี่น้อง ฝนมาแล้วเทเลยเทเลยเบล เทเลยเทเลย <laughs> ไม่ไหวก็เทเลยครับไม่อยู่แล้ว โอ้โหฝนมาแรงครับ อ้าวติดครับติดนะ ติดแล้วอุ้ยฝนมาด้วย ฝนมาด้วยมาแรงแล้วโอ้ โอ้ย ไปไม่ได้แล้วไปกาเบลดีกว่าจอดด้วยจอดด้วยไปด้วย <laughs> เอาฝนมาแรงอ่ะ ฝนแรงฝนแรง โอ้ โอ้ยับยับยับคันนี้ยับเลย <laughs> โอ้ฝนมาพอดีเลยอ่ะ ว้าบอบงี้จอดจอดแล้วเนาะ
นั่นแหละ
มันจะขึ้นบ่อไม่ได้นะ
ได้แล้ว
มัน <laughs> จะขึ้นบ่อไม่ได้ครับ โอ้โห ผมพาฝนมาหรือเปล่าเนี่ย
เออ
<laughs> ผมมานี่เขาไม่ได้วิ่งเลยนะ นี่ครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ตกทุกวันเลยเป็นทีนะ
ตกทุกวันเลยวะ